อ่าคอมเมนต์นี้หน่อยนะครับสติกเกอร์ลายน้ำในคอมเมนต์เนี่ยผิดกฎหรือว่าโดนลดค่าการมองเห็นไหมนะครับอ่าผมขึ้นให้ดูนะครับมาเรามาวิเคราะห์พิจารณากันนะครับ สติกเกอร์ลายน้ำในคอมเมนต์อาจไม่ผิดกฎโดยตรงแต่ว่าควรพิจารณาหลายประการนะครับเออมาผมจะมาแยกย่อยให้ดูนะครับเรามาเริ่มกันที่นะครับเออ ข้อที่หนึ่งนะครับข้อที่หนึ่งก็คือนโยบายของแพลตฟอร์มนะครับนี่ครับตรวจสอบนโยบายของแพลตฟอร์มนะครับเกี่ยวกับการใช้สติกเกอร์ลายน้ำ ในคอมเมนต์นะครับข้อที่สองก็คือสติกเกอร์ลายน้ำในคอมเมนต์อาจไม่ส่งผลกระทบต่อ การมองเห็นของเนื้อหาหลักข้อที่สามก็คือ อ่าหากคุณใช้สติกเกอร์ลายน้ำในคอมเมนต์เพื่อโปรโมทหรือโฆษณาควร ตรวจสอบว่าปฏิบัติตามกฎของแพลตฟอร์มเกี่ยวกับการสร้างรายได้มาเดี๋ยวผมจะมาอ่า สรุปหรือว่ามาเล่าให้ฟังก็คือว่าสติกเกอร์ลายน้ำเนี่ยใช้ได้นะครับใช้ได้แต่ว่าเราต้องใช้ให้เป็นให้ถูกต้องไม่ผิดกฎผิดเกณฑ์ผิดข้อบังคับของทาง Meta หรือว่า Facebook นะครับเอออย่างเช่นข้อที่สามนะครับอ่าหากคุณใช้สติกเกอร์ลายน้ำในคอมเมนต์เพื่อการโปรโมทหรือโฆษณานะครับเออ อันนี้ก็คือเราต้องอย่าไปใช้สติกเกอร์หรือว่าอ่าลายน้ำที่มันเกี่ยวข้องกับการชักชวนไปทางที่ไม่ดีก็คืออะไรครับ สิ่งผิดกฎหมายหรือว่าอ่าการพนันแบบนี้อ่าไม่เอานะครับอย่างที่สองก็คือนะครับเออ สติกเกอร์ลายน้ำเนี่ยในคอมเมนต์เนี่ยอาจไม่ส่งผลกระทบต่อเนื้อหาก็คือนะครับ เราคอมเมนต์ด้วยสติกเกอร์ลายน้ำเนี่ยพยายามนะครับ ให้ตรงเออกับเนื้อหาในคลิปในคอนเทนต์นะครับเอออย่างเช่น อ่าคลิปกินอย่างเงี้ย สติกเกอร์ลายน้ำก็ต้องเกี่ยวกับการกินนะครับไม่ใช่เออสติกเกอร์ลายน้ำไปเกี่ยวกับธรรมชาติอย่างอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องกับเนื้อหาอันนี้ก็ต้องใช้วิจารณญาณนะครับเออ สำหรับ คนที่จะใช้นะครับ ผมก็แนะนำแบบนี้นะครับว่า ใช้ได้ใช้ให้ถูกต้องใช้ให้เหมาะสมตามที่เจ้าของแพลตฟอร์มหรือว่า Meta เขากำหนดว่าอันไหนใช้ได้ไม่ได้นะครับอันนี้เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนบุคคลนะครับผมก็มา ตอบกลับหรือว่าคลายข้อสงสัยเบื้องต้นให้กับอ่าคอมเมนต์นี้นะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับคนที่จะใช้สติกเกอร์ลายน้ำนะครับในการตอบกลับอ่าคอมเมนต์เพื่ออะไรนะครับเพื่อบางทีเราอ่าพิมพ์เราก็อาจจะแบบอ่าเบื่อหรือว่าทิ้งสติกเกอร์เราก็อยากเบื่อเราก็อยากจะเพิ่มสีสันเพิ่มความหลากหลายให้กับคอมเมนต์ของเราให้น่าดูน่าดึงดูดอะไรประมาณนี้นะครับก็เป็นเพียงนะครับวิจารณญาณส่วนบุคคลนะครับผมอ่าเอาข้อมูลมาให้ดูก็คือเพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจนะครับในการใช้สติกเกอร์ลายน้ำในข้อความนะครับว่า เราจะต้องใช้ยังไงใช้แบบไหน ถึงไม่ผิดกฎผิดเกณฑ์ไม่ลดค่าการมองเห็นนะครับ ผมก็อธิบายคร่าวๆไว้แบบนี้นะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เท่านี้นะครับอ่าเพื่อจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับ เอฟ ซี ผู้ติดตามหรือว่าท่านที่รับชมนะครับ ท่านใดอ่าแบบยังไงล่ะเออมีข้อข้องใจเออเพราะว่าเราไปเห็นคอนเทนต์เนี่ยฝั่งหนึ่งบอกถูกฝั่งหนึ่งบอกไม่ถูกแบบนี้ ก็คอมเมนต์ไม่ได้นะครับ ถ้าผมอ่ารู้ผมก็จะทำคลิปนะครับคลิปวิดีโอตอบอ่าถ้าคลิปวิดีโอตอบเนี่ยจะครอบคลุมกว่าการที่มาพิมพ์นะครับเออคลิปนี้ก็ขอจบไปเท่านี้นะครับ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้า สวัสดีครับ